โอ้ยมาใส่หน่อย
วันนี้จะไปถ่ายรับปริญญานอกรอบกันนะจ๊ะ
นอกรอบที่สอง
มีถ่ายที่วัดอรุณตอนนี้อยู่ที่วัดอรุณ
สองปะ
แต่ว่าเดินขับรถมาไกลไม่มีที่จอดวัดอรุณอยู่ไกลมาก
จอดไกลมาก
ใช่เดี๋ยวขอให้บัณฑิตแต่งตัวกันก่อน
แบบตรงนี้ติดไหม ต้องม้วนไปติดตรงนี้เหรอ
อืม ตอนนี้มาถึงวัดอรุณแล้ว วัดอรุณอยู่ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะถ่ายได้แป๊บหนึ่งนะ ไปทีละคนไหม
ตรงไหนนะ
ตรงเนี้ยทางเดินตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
โอเคดี ถอยมาเข้าแดดนิดนึงดีโอเคพอครับโอเค ดีครับแป๊บนึงนะโอเคดีมากหนึ่งสองสามเอาใส่แว่นมองหน่อย ดีมากจับแว่นโอเคอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองแป๊บนึงนะ โอเคครับหนึ่งสองสามอ่ะเชิดหน้านิดนึง
อยู่ไปที่สอง
เชิดหน้านิดนึงดีมากหนึ่งสอง อ่ะเชิดหน้าแล้วหันมาทางแดดนิดนึง ดีค่ะ โอเค มาดู
อ้าว เฮีย ได้อยู่เอาใหม่ได้ไหม
ได้ อะไรวะได้อยู่เอาใหม่ได้ไหม
เราว่าไม่ได้นะได้อยู่แบบว่าไม่ได้ ผมมันยังไม่ได้
โอเคผมยังไม่ได้นะดีหนึ่งสองอีกรูปหนึ่ง ดีมากครับหนึ่งสองสามดี เดี๋ยวขยับไปอีกนิดนึงโอเคดี
อยู่เปรี้ยว
ได้ได้ดี
ดีงามไม่เล่นนะไม่ถึงเลย
โอเคดีครับหนึ่งสองสามอ่ะเดี๋ยวจับผมนิดนึงดีมาก ดีจ้ะหนึ่งสองสามอีกทีดีมากหนึ่งสองสาม
เขินเกรง
เกรงเกรงเขิน
อย่างเงี้ยหนูชอบ
ดีหนึ่งสอง อ่ะตักได้ทีหนึ่ง ใช่ครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวรอรถ
ไม่ไม่ตอนตอน
โอเคครับดีมากโอเคครับหนึ่งสองสาม
เข้าไปติด เอาหมายถึงถ่ายตอนนี้ มาเจอได้
F สอง
แต่ว่าของพี่ทอยอะปรับได้สูงกว่าเขาไง
โอเคครับน้องบีมพร้อมนะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ยแต่ลง
ดีมากอ่ะหนึ่งสองสาม
ไม่มีแดดกล้องเขาปรับ
อ่ะเดี๋ยวขอหมุนตัวก็ได้
หมุนเหรอคะ
หมุนตัวจ้ะโอเคพร้อมนะ
หมุนอย่างนี้เหรอ
ใช่ พร้อมนะ ดีครับหนึ่งสองสาม
อย่าให้พี่ซีดูนะ
เอาตรงนี้ เราจับประมาณนี้ สดใสหน่อยวันนี้ไม่ร้อนเลยไม่ร้อนเลย ดีมากจ้ะขออีกทีนึง โอเคครับหนึ่งสองสามดีมากขออีกทีหนึ่งสองสาม เอาไงจ๊ะ โอเคดีค่ะ โอเคหันหันมาทางนี้นิดนึงดีมากตรงนะ โอเคครับหนึ่งสองขอเฉียงอีกนิดนึงเฉียงทางนี้ เชิญหน้านิดนึง
นี่เหรอ
ใช่ค่ะโอเคดีมากนะโอเคดีหนึ่งสองสาม โอเคดีจับผมงั้นดี อ่าเดี๋ยวขอเอาแว่นขึ้นนิดนึงโอเค ดี อ่าเดี๋ยวมองมาทางทางนี้นิดนึงโอเคดีมากโอเค โอเคจ้าดีหนึ่งสองสามโอเคดีมาก โพสกับไอ้พวกนี้หน่อย ได้ สามจับผมนิดนึง ได้ได้ดีหนึ่งสองสาม ขอถ่ายหน่อย โอเคค่ะหนึ่งสองสามขออีกรูปหนึ่งนะหนึ่งสองแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับหนึ่งสองสาม ขออีกที ท่าแบบเมื่อกี้เลย
นี่เหรอ
ใช่ใช่ โอเคครับดีค่ะ หนึ่งสอง โอเคดีมากครับโอ้ติดขาแป๊บนึงนะโอเค พร้อมนะหนึ่งสองสามขออีกรูปครับหนึ่งสองสาม ดีมากดีมากหนึ่งสอง อ่ะฮาวาจากตรงเนี้ยเดินเดินมานี้หน่อย
จากตรงนี้
ใช่เดินมานิดนึงโอเคดีครับหนึ่งสอง อ่ะจับผมหน่อยเสยผมหน่อยดีมากตรงกลางเลย ดีมากครับหนึ่งสอง อ่ะขอลงมาใหม่แล้วเดินขึ้นใหม่ โอเค หันเลย เดี๋ยวคิมขึ้นไปแล้วหันมาหน่อย หันไม่เดินไม่ต้องรีบนะพอหันมาแล้วเหมือนแบบค้างแล้วค่อยไปต่อ โอเคไป พร้อมหันได้ ขออยู่ตรงกลางนิดนึง น้องคิม ขอนั่งตรงกลางได้ไหม นั่งแล้วขาหันข้างข้างข้างไหนก็ได้ขาหันไปข้างไหนก็ได้ ค่ะหนึ่งสองสามขออีกรูปหนึ่ง ดีค่ะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะละเริงนิดนึง โอเคค่ะดี แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะค้างไว้ค้างไว้ จะขึ้นไปถ่ายชั้นบนต่อ เฮ้ยสามคนยืนตรงนี้ปะโอเคฮาวาเข้ามาใกล้เพื่อนอีกนิดนึง เออว่าบังรถเข็นว่ะ รถเข็นไปข้างล่างไว้ให้น้องบีมดีกว่า น้องบีมลงมาข้างล่างโอเค ดีค่ะ โอเคหนึ่งสองสาม แป๊บนึงขอมุมนี้ด้วย อ่ะจับไหล่น้องบีมไว้กันอ่ะจับไหล่น้องบีมดีมากค่ะหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม อ่ะมองคนละทิศคนละทางนิดนึง อ่ะน้องน้องน้องครีมจับแว่นน้องครีมจับแว่นแล้วมองอีกทางนู้น น้องบีมน้องบีมจับผมดีค่ะ แต่ผมแบบ อย่างเงี้ย เออเอองั้นก็ได้ โอเคค่ะน้องครีมจับแว่นไว้นะดี ฮาวาทำอะไรดี โอเค โอเคค่ะเอาฮาวาถ่ายรูปแล้วกันฮาวาถ่ายรูป โอเคไปพร้อมหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ เอาหัวล้อกันหน่อยหัวล้อกันหน่อย โอเค นี่จะเปลี่ยนไปใช้เลนส์มือหมุน น้องคิมลองมายืนตรงนี้ให้หน่อย โอเคขอทำท่าจับแว่นหน่อย ดีมากค่ะจับแว่นเชิดๆนิดนึงดี โอเคพอ จับผมนิดนึง ก้มหน้านิดนึง ก้มหน้าก้มหน้านิดนึงเอามองพื้นมองพื้นมองตรงนี้มองนี้ ดีจ้ะหนึ่งสองสาม ช่องนี้เลยช่องนี้เลยโอเคดีค่ะอุ้ยสวยสวยสวย สวยสวยสวยดีมากค่ะ แจ่มเลยแจ่มเลยโอเคพร้อมนะคะหนึ่งสองสามดีมากค่ะหนึ่งสองสาม โอเคดีมากขออีกทีนึง โอเคครับหนึ่งสองน่ารักค่ะหนึ่งสองสามดีมากอ่ะขอแนวนี้ด้วยดีมากจ้ะหนึ่งสองสามอ่ะขออีกรูปนะ อ่ะขอไม่เอาแว่นบ้างสิ ดีค่ะหนึ่งสอง อ่ะเงยหน้ามองดีกว่าดีจ้าหนึ่งสองสาม อ่ะหลับตา หลับตาก่อน โอเค เดี๋ยวพร้อมเลยเดี๋ยวจะให้ลืมตานะ โอเคหนึ่งแป๊บหนึ่งติดน้องบีมโอเคหนึ่งสองแป๊บหนึ่งผมเอาผมเก็บหน่อย โอเคค่ะหลับตานะหนึ่งสองสามลืมตาได้ อ่ะหลับตาข้างเดียวหยีตาหยีตาข้างเดียว โอเคค่ะ inner นะหนึ่งสองสามดีมากค่ะหนึ่งสองสามยิ้มเนี่ยร่าเริงนิดนึงร่าเริงนิดนึง ดีมากแบ๊วไปเลยแบ๊วไปเลย โอเคพร้อมนะหนึ่งสองสาม เอาเผลอๆขอเผลอๆนิดนึง อ่ะขยับขยับหน้ามาอีกนิดนึงโอเคเผลอๆหน่อยดีมากจ้า อ่ะทัดหูหน่อยทัดหูหน่อย เด็กหญิงคนนั้นดูหงอยเหงา ต่อไปเราจะไปถ่ายสะพานพุทธกันตอนนี้มาจอดรถที่วัด วัด วัดอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ดูใน location เอาว่าวัดอยู่ใกล้ๆสะพานพุทธตรงนั้นคือสะพานพุทธ แต่ต้องรีบวิ่งไปก่อนเพราะน่าจะได้แค่ประมาณตอนนี้น่าจะเหลือยี่สิบนาทีแล้ว แสงจะหมดแล้วเดี๋ยวรีบไปก่อนนะ ไปรีบไปกัน
ซ้ายหรือขวาคะ
ทางนู้นขวาขวาขวา หนึ่งสอง สองสามอีกรูปค่ะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเรายืนยืนตรงนั้น เผลอๆนะโอเคหนึ่งสองสามอีกที เดี๋ยวขอหันหลังละหันหน้ามาทางนี้นิดนึง ดีค่ะอ่าหันมองประมาณตรงนี้กันโอเคดี สองสามเดี๋ยวมองเผลอๆไปทางนู้น ครับ หนึ่งสองสามมาขออีกทีหนึ่ง แป๊บนะ ดีจ้าหนึ่งสองสามโอเคจับผมแล้วมองข้างนอกข้างนอกมองข้างนอกจับผมจับผม หนึ่งสองสามเอาละเริงนิดนึงละเริงนิดนึงดีจ้า โอเคหนึ่งสองสาม
เฮ้ย เอ้ยได้อ่ะเอาอยากได้หมุนหมุนบ้าง
ได้แล้วค่ะ
ไปไป
อ่ะ
หนึ่งอ่าผมตรงนี้ ตรงเหม่ง โอเคครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะดีจ้าหนึ่งสองสามอ่ะสวยขออีกทีหนึ่ง แป๊บนึงนะ โอเคครับสวยครับขออีกทีหนึ่งนะแป๊บนึงเดี๋ยวรอรถ หนึ่งสองสาม นี่ค่ะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวให้น้องบีมเตะขา ขออีกทีหนึ่งเตะขาหน่อยเตะขาหน่อย อ่าโอเคจับผมไงดีดีดีค้างไว้ดีหนึ่ง อ่าโอเคดีดี หนึ่งสอง โอเคครับหนึ่งสองสามอีกที หนึ่งสองสามดีจ้าละเริงละเริง เอาหัวเราะได้หัวเราะ โอเคครับ โอเคดีหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะหนึ่งสองสาม เฟียดเฟียดเหรอ ดีค่ะหนึ่งสอง ดีเงยหน้านิดนึงดี โอเคขออีกทีหนึ่งดีมากค่ะหนึ่งสองสาม ขออีกที หลับตาก่อนหลับตาก่อน โอเคลืมตาใหม่มาดีค่ะยิ้มนิดนึงดี โอเคจับผมหน่อย ดีค่ะหนึ่งสองสาม ดีค่ะนะ ดีหนึ่งสองสามดีขออีกรูปนะครับหนึ่งสอง โอเคดีจ้ะโอเค แป๊บนึงนะ โอเคครับดีหนึ่งสองสาม อ่ะยิ้มอีกนิดนึงดีค่ะ แป๊บนึงนะ โอเคสวยครับหนึ่งสองสามดีสวยมากหนึ่งสองสาม ถ่ายเสร็จแล้ว
เหนื่อยมากเลย
ถ่ายเสร็จแล้วนี่ก็ประมาณ หกโมงครึ่ง ถ่ายได้กี่โมงนะ
บ่ายสาม
บ่ายสาม สามชั่วโมงเองอะ
โอ้โหเองอะ แต่ว่า แต่ละที่นั้น
แต่ละที่นั้นเออ
ร้อนแรงมาก
เออ
ก็เลยเผาผลาญพลังงานไปสุดๆเลย
อากาศร้อนมากแต่ก็สุดยอดสนุก
แดดนี่แบบ แผดเผา
เยี่ยม จ้างงานได้ยังว่างงานอยู่
นี่ โฆษณาไปในตัว
โฆษณาไปในตัว
ว่างยาวตั้งแต่ต้นปียันปลายปีเลย
โอเค วางยาวต้องเปลี่ยนไปปียังไม่มีคิวมา หาข้าวกินแล้วบ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบาย
จ้างได้นะยังว่างอยู่